นี่ครับมีหลายอย่างอยู่เลือกว่าถือนะครับเด้อ นี่ครับ ลุงน้อยเอาหมึกกล้วยครับ ตัวใหญ่ๆนะ มีหลายอย่างครับมีหนวดมีหมึกกระดองหมึกอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเอาลูก เก้า เหมือนนี่ว่ะ
อ้าวจะมาเป็นร้อยอีกอันหนึ่งไปไหนอะ
ลุงน้อย channel มาแล้วครับลุงน้อย channel มาแล้วจ้า ครับสวัสดีทุกท่านผู้ติดตามรับชมนะครับเด้อวันนี้อยู่กับช่องลุงน้อย channel ครับ วันนี้ลุงน้อยอยู่อ่างทองนะครับ ครับอยู่จังหวัดอ่างทองครับลุงน้อยมาอย่างครับวันนี้เดี๋ยวมาหาซื้อปลาเด้อครับเด้อ ซื้อปลาซื้อกุ้งไป เฮ็ดกินครับวันนี้ครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับลุงน้อยหยุดนะครับวันนี้จะไป งานวันเกิดลูกสาวครับ เดี๋ยวติดตามนะครับเด้อ ไปกันเลยครับลุงน้อยพายางตลาดอ่างทองนะครับเด้อ นี่ครับ ตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่านะครับเด้อ7 โมงนิดๆครับ ครับ7 โมงครึ่งครับผม เดี๋ยวยางซื้อปลาครับผม เลยคำสั่งซื้อจากผบ.ทบ.นะครับเด้อ ผู้บัญชาการที่บ้านครับ เดี๋ยวข้ามทางแป๊บนึงครับ หาซื้อปลาครับ โอ้ ขออนุญาตนะครับเด้อ มีปลาทอดปลายังปลานิลมันมีปะครับ ปลานิลมีไหม ปลานิลทางนู้นนะครับ เดี๋ยวขอชมแป๊บนึงครับ มีหลายนะครับปลานะครับปลาอ่างทองครับ กลับไป อ่างต่อครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งปลานิลครับ ปลาแดดเดียวก็มีนะครับปลานิลหน่อยขออนุญาตนะดูปลานิลหน่อยปลานิลอยู่ไหนครับ
ปลานิลอะไรคะ
ปลานิลสด
ไม่มีแล้วค่ะ
มีไหมข้างในมีไหม
ลองดูร้านเดียวค่ะมีป่ะคะ
จ้ะ ไปครับไปต่อครับเดี๋ยวดูปลานิลอ๋อนี่ปลาตัวปลาตายก็มีนะครับ ปลานิล ดูปลาทับทิมสดๆ เนี่ยครับโอ้ปลาทับทิมครับ คนขายอยู่ไหน พี่คนขายอยู่ไหนครับ ฝั่งโน้นใช่ไหมเอาปลาทับทิมให้หน่อยตัวใหญ่สักสองตัว
ได้ครับ
ปลาทับทิม ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับพี่
อันนี้ตลาดอะไรนะพี่ชื่อตลาด
ตลาดอ่างทองครับ
ตลาดอ่างทองใช่ไหมครับ ติดแม่น้ำไอ้
เฮียไซครับ
เจ้าพระยา ตัวไซส์ตัวใหญ่นะพี่
ลานเฮียไซครับ
อ๋อลานให้ไซส์
ตลาด
ครับผม เป็นเลยนะครับ
ครับพี่
ได้ครับสองตัว ไปเยอะนะครับ ตายก็มีนะครับ ตะเพียนนะครับสวายก็มีครับแล้วก็ปลานิล เนี่ยแช่แข็งนะครับ อัดน้ำแข็งมานะครับ
ใช่2 โล 6ครับ
2 โลกว่านะครับ
อย่างเดียวครับพี่
ครับอย่างเดียวครับเท่าไหร่ครับ
182 บาท
ไปแล้วครับไปแล้วครับแล้วน้องน้อยไปหา สดๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปหากุ้งกับปลาหมึกต่อครับ วันนี้จะมีแต่ปลาสดนะครับ ปลาตรงนั้นนะครับ ไปครับ กลับแล้วครับ ปลาแดดเดียว ปลานิลแดดเดียวนะครับตอนนี้ใส่ไปแพ็คถุง ครับนะครับเดี๋ยวไปอีกตลาดหนึ่งนะครับตอนนี้มีแต่ปลาสดนะครับ เราได้ปลาทับทิม2 ตัวนะครับตัวใหญ่ ไปครับมาอีกตลาดหนึ่งนะครับนี่ครับจอดรถไว้นี่ นะครับ นี่นะครับตลาดนะครับตลาด ทรัพย์ทวีนะครับ ครับผม ครับผมไป ไปเลยครับขออนุญาตเจ้าของสถานที่นะครับแล้วขอถ่ายทำหนึ่งครับ เอาเลยครับมีหลายอย่างนะครับปลารถไปยังจะมีครับ ขออนุญาตนะครับเด้อ ปลาแดดเดียวทุกอย่างเลยครับเด้อ ปลาเนื้ออ่อนปลายังก็หน่อยปลาน้อยๆก็มีครับปลารสนะครับดูนะครับปลารสครับ เป็นทอดจะมีกุ้งเลยครับกุ้ง โลละ380ครับ ลุงน้อยก็ย่างเบิ่งก่อนแป๊บนึงครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งอย่างอื่นก่อนครับ380ขออนุญาตนะครับเด้ออันนี้320เอาไปย่างแบบนี้
380ก็มีนะคะเป็น
ตัวสดๆใช่ไหม
ค่ะกุ้งเหรอคะ
กุ้งครับ
มี380เป็นกุ้งน็อกแล้วมี380เป็นกุ้งเป็นค่ะ
อ๋อ
เอาอะไรไหมคะ
ครับ
เนี่ยไซส์นี้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับเด้อ เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถามท่านผบ.ทบ.ก่อน
เดินไปแล้ว
นะครับ ปลาหมึกก็มีครับเดี๋ยวเอาแบบใดจะถามเจ้าของเอาเองหนวดปูปลาก็มี แป๊บนึง
เอาเป็นก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูน็อกให้ไหม
เออเอาตัว
ก็คือใส่น้ำจิ้มไป ไอ้เบอร์รองมีเท่าไหร่อ่ะเบอร์รองเนี่ย
เบอร์รองตัวรองมีไหม
เบอร์รองมี320ค่ะ
320ตัวรองแต่ว่ามีแต่แบบน็อกแล้วนะ เนี่ย320
เบอร์รองมี320
เอาไหน เนี่ยใหญ่กับเล็กอ่ะตัวนี้ใหญ่มาก380มี380 320 209 280อ่ะ เดี๋ยวจะเอาอะไรไซส์ไหน
280เป็นตัวเมีย
ตัวเมียก็มีไข่เต็มท้องเนี่ยเอาแบบไข่ไหม อ้าวเดี๋ยวจะเอาแบบไหนจะเอาไข่หรือจะเอาเป็นตัว แต่ปลาหมึกย่างแบบตัว ตัวใหญ่ตัวเล็ก นี่ครับ มีหลายไซส์ด้วยครับ นี่ครับมีหลายอย่างอยู่เลือกว่าถือนะครับเนี่ย นี่ครับ นิดหน่อยเอาหมึกกล้วยครับ ตัวใหญ่ๆนะ มีหลายอย่างครับมีหนวดมีหมึกกระดองหมึกอะไรทุกอย่าง หมึกไก่คอก็มีนะครับ นี่ครับหลายอย่างครับ แต่เจ้าจะเลือกเอาครับ ครับ
นี่2 โล 3ถุงไหม
ได้ครับเอาแค่นั้น อาจารย์คนขายใจดีนะครับเนี่ย ขออนุญาตได้เด้อ อนุญาตไทยทำ <laughs> ครับผมแต่คิดตังค์อยู่ครับแต่เรา
เราต้องพูดนะคะ
เยอะดีนะครับของนะครับด้วยปลาหมึกกุ้งปลาก็มีครับครับครับ หลายครับหลาย
จิ้มก็มีนะคะซีฟู้ด
น้ำจิ้มก็มีนะครับนะ
อร่อยนะคะน้ำจิ้ม
จ้ะ
3 รสกับกระจ้าง
ครับ ไอ้ครับกลับแล้วครับน้องหน่อยกลับแล้วนะ ได้กุ้งเบิร์ครับ ก็หลายดีนะครับมาเบิ่งนะครับ ของหลายดีครับ ไป ไปครับไปอัดเลยนะครับ ครับนี่นะครับสองอย่างครับ เริ่มแล้วนะครับ ปลาเผาครับ
พี่หน่อยต้องถือตัวนุ้ยตัวนึงพี่
ฮะ นี่นะครับเจ้าของวันเกิดครับ
รองเท้า
รองเท้า
ก้าวไปไหนเนี่ย ตอนไม่อยู่เรียกปลาน้อง
นะครับ เจ้าของวันเกิดทานเองนะครับ เป็นไป
พ่อรองเท้า นี่พี่จะขับบอล
แต่
พี่จะขับบอล เออได้
นี่นะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เวลาประมาณ 17:20 น.นะครับ อันนี้5 โมงกว่านะครับกำลัง นะครับบรรยากาศ เน่เน่ เน่กี่ขวบแล้วลูก นี่ครับ ทำ นี่ครับออฟโรดครับ เนี่ยกัปตัน
เดี๋ยว
กัปตันรูปหล่อ
ไปวนนู้นนะ วันดียังวันดียัง
สวัสดีครับสิ
ไปวนนู้นนะ
<laughs>
จะตัดเดี๋ยว เฮ้ยว่าเหยียบแล้วเหยียบแล้ว วนกลับมาวนกลับมา วนกลับมา
นู่นจะตันนู่นนี่รถมาแล้ว
มาแล้ว ออฟโรดโอ้โห
มันไม่นี่แล้วอยู่นี่แล้วพอ รถมิเตอร์นี่มิเตอร์เขามาขัดที่มือนี่มิเตอร์นี่มิเตอร์นี่ นู่นมาขัดที่มือนี่
มานี่ นี่ให้กัปตันลองเล่นมั้ง นี่ อันน้องเนี้ย
จับมา
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้น
ยิงดิยิงยิงยิงปืนยิงดิ
นี่ยิงปืนนี่
ยิงดิยิง
นี่บอกให้น้องยิงนี่ ได้พวกเล่น700 800มันแค่ปี๊ดปี๊ดอย่างเดียวได้นี่มันขับเคลื่อนสี่ล้อ ว่าเหนื่อยเหนื่อย
เติม
นะครับเนี่ย
ให้น้องหน่อยเดี๋ยว
เหนื่อยเหนื่อย
พักก็พัก
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวหกแฮกนะ
ให้ น้องหน่อยให้น้องหน่อย
ให้กัปตันกดหน่อยเดี๋ยว
อันนี้กับตันก็นี้เดี๋ยว อันนี้กับพีเตอร์เนี่ย
ให้ต้นสั่งมาให้หันวะ ยิงปืนยิงปืนนะเออนี่มันอยู่ในเออนั่นน่ะเฮ้ยถอยถอยถอยเดินหน้านี่ เอ้ย เอาไหมนี่เอาไหมกัปตันเอาไหม
ขอเดี๋ยวขอ
นะครับรถซิ่งรถซิ่งครับ รถซิ่งซูกิอาซีครับ ซิ่งประจำหมู่บ้านนะครับเด้อ สวัสดีครับโอ้โหรถใหม่กิ๊กเลยเนี่ย พี่อ้อยพี่เตือนนะครับ ในหมู่บ้านนี้ครับ พี่กันนะครับ บ้านน้องแปดค่ำตำบลดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเด้อพิกัด สุพรรณบุรีนะครับตอนนี้ครับมาอยู่สุพรรณครับ ลุงน้อยจะมาทำ ไก่ทอดผักเกลือนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยทีเดียวครับ เด็กๆชอบ แป๊บนึงครับ ใจเย็น ตอนนี้ก็ความง่าย เดี๋ยวเลยครับทอดไก่น่องไก่ครับ เด็กๆนะครับเด็กๆจะชอบ โอเคครับนะมอบแล้วนะครับวันเกิด ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง จ้า ขอบคุณค่าเลยลูกพีเตอร์ให้ของขวัญนะครับเด้อ ดูเจ้าของวันเกิดยิ้มแก้มปริเลยครับ โอเค
แกะได้เลย เร็ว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 แกะแกะแกะ
แกะเลยแกะเลย จะ9นะครับ
เปิดอันนี้ก่อน
เปิดเลย แนว
กระจกกระจก แล้วอันนี้คืออะไร มันคือม้า เอาไว้แขวน
เอ๊ะเมื่อวานครบ7 ขวบเหรอ ใช่ 7 ขวบใช่ไหม
เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โห เป็นพันเลยเนี่ย
นะเอานี่ให้
ฮะ
นะมัน ต้องให้มันคอไม่ขาด ขวัญ
เอาพี่นัทมอบแล้วนะครับพี่นัทมอบแล้วนะ
โอ้โหสิ่งที่ได้มาแล้วด้วย
ของขวัญ
นี่มันของไอหญิงนี่เหรอ
พี่นัทมอบแล้ว เฮ้ยพี่นัทจิ๊กอะไรไปนะ
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
<laughs>
เอา
โอเค
พี่นัทกาวติดมือมีกาว
นับใหญ่เลยครับเจ้าของวันเกิด กี่แบงค์กี่ใบดาวลูก
600 700 800 900 1,000 1,000
อะไรเตอร์ เอากาว
นี่นะครับมาแล้วเด้อ กินออเดิร์ฟครับ ชิมก่อนวะ เป็นไฟปลา นี่จ้า
พี่หลุดแมปแล้ว
เอาได้แล้วจ้า เซฟสิทธิ์นะครับ ไปได้ป่ะ
ได้ได้หมดเลยพี่
เซฟสิทธิ์ไก่แดงครับไก่แดง
แต่ว่าลมเย็นดีวะ
ก็บอกว่าก่อนนั้นเสียเสื้อผ้าหมดเลย
ล่างเป้าใส่ล่างขา
ดำเอ๊ะพี่ต้องพาไปคนดองไว้อ่ะ
ยังไม่หมดนะครับเด้อเรือบักหลายนะครับ เล็กน้อยก็ย่อมนะครับ
ใส่คนดองไว้
ครับไก่แดงนะครับ เชฟสิทธิ์นะครับ ร้อนก็อร่อยนะ
เฮ้ยกี่ EP แล้ว
นะ
EP แล้ว
30แล้ว30แล้วเตอร์ของน้อยนะ บรรยากาศรอบๆนะครับเด้อ ครับ ตอนนี้เวลานี่นะครับ 18:45 นะครับ 6:45จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะหญิงอ่ะเจงได้เท่าไหร่นะ
1,500
โอ้โห
แท้ ของเตรียมเท่าไหร่วะ
เห็นไหมมันชัดกว่า
เดี๋ยวก่อน
เออ เนี่ยมันชัดกว่า
อันนี้30ไง
นั่นแหละ
เป็นดอกไม้เลย
เท่าไหร่ลูก
ให้พี่เติ้ลนะดีกว่า
มันต้องล้วงมาล้วงมาแล้วก็แกะทีละคน
ใช่ล้วงมาแกะทีละคน
เอ็ดหอม ทำไมชอบอ่ะกล้องอันนี้ ยาทำ
ตะแคงมา
ที่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันไม่สว่างนะเนี่ยนู่นเนี่ยอ่ะยิงวะ ไหนโทรศัพท์ไหมล่ะ น้อยโทรศัพท์จะเล่า
นัด
ของแก้วเห็นสองอันของเตอร์เห็นเนี่ย
ยืนถ่ายไกล
ถ่ายแบบนี้ดิ ถ่ายรูปแบบนี้มาดิ
อันเนี้ยเหมือน
ใช้
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
น้องปิดไฟปิดไฟปิดไฟนู่น
ขอให้เรียนเยอะๆขอให้เรียน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาลูก เก้า เหมือนนี่ว่ะ
อ้าวจะมาเป็นโล่อีกอันนึงไปไหนอ่ะ นั่นไงเห็น
ไป
เอาเปิดไฟเปิดไฟ เนี่ยครับช่องลุงแจ๊บ พาเที่ยวนะครับลุงแจ๊บพาเที่ยว เฮ้ยเจ้าของมันเกิดเหลืออะไรกินเนี่ย
กินผีเสื้อนัดแต่ว่าจะลูก
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามมากระลงให้ลุงน้อยน้ำด้วยครับเนี่ย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงน้อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะครับ